สวัสดีค่ะ งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬ ขอรายงานสรุปข่าวเด่นประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ แปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬ จัดกิจกรรมวันลอยกระทง เพื่อแสดงความสำนึกคุณของแม่น้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค และขอขมาพระแม่คงคา รวมถึงเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามอย่างหนึ่งของไทย ณ ลานอเนกประสงค์ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬ ร่วมโครงการออกหน่วย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนเหล่าคามรัชมังคลาภิเษก ตำบลน้ำจั้น อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เพื่อให้บริการประชาชน และไม่ทอดทิ้งประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬ โดยนายนฤชา โคสาศิวิไล รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดโครงการ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพนารัตน์มาลีไล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬ นำคณะนักสหวิชาชีพ ครูการศึกษาพิเศษ ครูกายภาพบำบัด ครูแพทย์แผนไทย ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้บริการ และพัฒนานักเรียนที่บ้าน อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬ จัดกิจกรรม จิตอาสา ทำความสะอาด ปรับปรุง ภูมิทัศน์ในสถานศึกษา ให้สะอาด ปลอดภัย สะดวกในการใช้สถานที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในสถานศึกษา